สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับเนาะ วันนี้เราก็มาถึงวันศุกร์กันอีกรอบนึงแล้วนะครับก็มีหัวข้อที่น่าสนใจจากทางบ้านนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มักจะเจอในช่วงปิดเทอมนะครับหรือกำลังจะปิดเทอมใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กๆหลายๆคนนะครับที่กำลังเข้าสู่รั้วมหาลัยเนาะ ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับก็เลยมีคำถามเรื่องการเสริมจมูกนะครับเข้ามาในช่วงนี้พอสมควรนะครับ ก็เลยถือโอกาสตอบเลยนะครับเนาะ ก็เป็นหัวข้อในวันนี้ว่าทำไมต้องรอเสริมจมูกหลังอายุ16ปีนะครับ TeenageRhinoplasty นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับทีมงาน DRK ของเราพวกเราด้วยนะครับใน DRK Channel นะครับ โลโก้สีน้ำตาลทองนะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมเองแล้วก็ Facebook Fanpage ของทางคลินิกนะครับก็เข้าไป กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ก็พยายามหาความรู้นะครับมาให้พวกเราได้เรียนรู้กันหลากหลายนะครับเนาะแล้วก็นี่ก็ทำมา90 กว่า EP แล้วนะครับก็ร่วม2 ปีนะครับทำมาทุกสัปดาห์นะครับเนาะก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าคำถามมันคงยังไม่หมดหรอกครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะคล้ายๆกันบ้างนะครับเนาะก็อย่าเพิ่งเบื่อ นะครับแล้วก็เดี๋ยว พอมันเข้าที่เข้าทางสักหน่อยเนี่ยผมจะจัดเป็นหมวดหมู่ ของแต่อวัยวะให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เอาไปกองรวมกันไว้ก่อนนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับเนาะ เป็นธรรมดานะครับที่ในยุคปัจจุบันนะครับมีโซเชียลมีเดียนะครับมีการ ถ่ายรูปแล้วก็อัพรูปตัวเองขึ้นในโซเชียลมีเดียนะครับงั้นความดูดีดูหล่อดูสวยเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ popular หรือนิยมมากๆนะครับในหมู่ไม่ว่าจะเป็น เด็กน้อยเด็กใหญ่นะครับวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งวัยอย่างพวกผมก็ตามนะครับก็มีความสนใจในการอัพรูปตัวเองขึ้นไปในโลกโซเชียล นะครับงั้นการดูดีเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ตามมานะครับสมัยผมวัยเด็กๆนะครับเนาะก็ กล้องถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมีนะครับมือถือก็ไม่ต้องพูดถึงเลยในสมัยนั้นนะครับงั้นกว่าจะมีรูปถ่ายในแต่ละใบเนี่ย ก็จะค่อนข้างยากนะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยแต่ในสมัยนี้เนี่ยมือถือหลักไม่กี่บาทหลักพันก็สามารถถ่ายรูปตัวเองได้นะครับมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถอัพขึ้นโซเชียลได้ งั้นการดูดีดูหล่อดูสวยเนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่อย่างที่เรียนให้ทราบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเนาะ งั้น อยากดูดีในคุณผู้ชาย อยากจะดูดีในคุณผู้หญิงนะครับ มันก็ถูกเร้านะครับด้วยสิ่งกระตุ้นเหล่านี้นะครับ ให้คนไข้เหล่านี้กลับมาเจอพวกผมนะครับหรือศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนะครับ มีตั้งแต่อายุ10 ต้นๆเลยนะครับ จนถึงว่าประมาณอายุสัก สิ่งที่น่าจะเป็นปัญหาคือจะ15 หรือ 16 หรือ 17 ดี หรือจะรอ 20 ไปเลย นะครับ วันนี้ก็จะมาไขปริศนานี้ให้ดูกันว่าทำไมนะครับในคนไข้อายุน้อยๆเนี่ยหมออย่างพวกผมเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยทำศัลยกรรมกัน พวกเราเนี่ยระวังเรื่องอะไรกันนะครับ วันนี้คลิปสั้นๆครับไม่ได้ยาวนะครับเนาะ ผมจะขีดเส้นที่อายุ16ปีนะครับว่าทำไมถึงเป็นอายุตรงนี้นะครับเนาะ เอาตรงนี้ก่อนเลย เอาหลักฐานตามงานวิชาการเนาะ กะโหลกเด็กนะครับ5ขวบ วัยรุ่นนะครับประมาณสัก14-15นะครับแล้วก็เป็น adult เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วก็ สูงวัยนะครับเราจะเห็นว่าสัดส่วนของกะโหลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามช่วงอายุ นะครับแบ่งง่ายๆใบหน้าเป็น3ส่วนเนาะส่วนบนส่วนกลางส่วนล่าง ส่วนบนเนี่ยมันขยายตามสมองเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่สมองเราจะขยายเกือบ 100% เนี่ยประมาณสัก5ขวบ นะครับ8ขวบเนี่ยก็เต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฐานกะโหลกส่วนบนเนี่ยหรือใบหน้าส่วนบนเนี่ยนะครับมันจะเจริญเกือบ 100% เนี่ยประมาณอายุสัก10ขวบ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปคือส่วนกลางนะครับหรือ mid face นะครับหรือ maxilla เนี่ย ก็ใช้เวลาถัดไปนะครับก็คือ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้อมูลให้ดูนะครับซึ่งบริเวณใบหน้าส่วนกลางเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับจมูกของเราพอดีเลย นะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณวัยรุ่นนะครับมันก็จะหยุดการเจริญเติบโต นะครับส่วนครึ่งล่างคือขากรรไกรนะครับ มันก็จะจบการเจริญเติบโตประมาณสัก17-18 ไปแล้วนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม การผ่าตัดเลื่อนกระดูกขากรรไกรล่างเนี่ยทำไมคุณหมอถึงรออายุ 17-18 ไปแล้วถึงจะทำได้ นะครับงั้นลำดับเนาะ หน้าผากครึ่งบนจบก่อนประมาณสักไม่เกิน10ขวบนะครับหน้าส่วนกลางก็ประมาณวัยรุ่นนะครับประมาณสัก14-15 ก็จบแล้วนะครับเนาะและส่วนขากรรไกรล่างเนี่ยก็ประมาณสัก17-18 ก็จะจบ ตามลำดับจากบนลงล่างนะครับเนาะก็จำไว้ง่ายๆนะครับ เนาะทีนี้คำว่า maxilla maturity คือ การเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ของใบหน้าส่วนกลางเนี่ยเราดูมิติไหนบ้างนะครับก็ดูเส้นต่างๆดังนี้นะครับเนาะ เส้นสีเขียวเราเรียกว่า maxillary height vertical height คือความสูงนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับจมูกนะครับเพราะถ้าความสูงมันยังไม่จบเนี่ยเราไปทำจมูก นะครับทำให้ใบหน้าส่วนนี้มันหยุดการเจริญเติบโตก่อนวัยเวลาอันควรนะครับอันที่2ที่เราต้องรู้จักคือ bizygomatic width ก็คือโหนกแก้มจากโหนกแก้มคือเส้นสีแดง นะครับเนาะอันนี้ก็จะยังมีการเจริญเติบโตอยู่นะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินนะครับเราเรียกว่า maxillary width คือความกว้าง ของตัวฐานฟันด้านล่างฐานฟันบนนี้นะครับเนาะงั้นเราจะดู3มิตินี้ในการ พิสูจน์ยืนยันว่า maxillary growth เนี่ยมันจบแล้วหรือยังนะครับเนาะ ที่มาดูนะครับ ผมเอาตรงนี้แล้วกัน คือหลายๆส่วนเนี่ยมันหยุดกันใน maxilla maturity เนี่ยกว่ามันจะสมบูรณ์ทุกมิติเนี่ย มันก็จะมีระยะเวลาของมันนะครับ เอาเป็นว่าทุกมิติไม่ว่าจะเป็นแนวดิ่ง bizygomatic หรือ maxillary width เนี่ยมันจะจบทุกอย่างเนี่ยภายในอายุเท่าไหร่นะครับเนาะ จำไว้ง่ายๆเลยครับว่าผู้หญิงเนี่ยมันจบเร็วกว่าผู้ชายนะครับ ในสไลด์แรกเราบอกว่าหน้าผาก หน้าส่วนกลางและคางใช่ไหมครับ10 ขวบ 15 ขวบ แล้วก็ 17 18 นะครับ แต่ในทั้งหมดเนี้ยผู้หญิง หน้ากระดูกน่าจะโตเร็วกว่าผู้ชายนะครับ ถ้าเราจำได้เนี่ยตอนเราอยู่ตอนมัธยมต้นนะครับเนาะถ้าเป็นโรงเรียนสหนะครับ เพื่อนผู้หญิงนะครับ เด็กๆ 10 ขวบอยู่ป 2 ป 3นะก็โตด้วยกันมาดีๆนะครับ พอเข้าป 5 ป 6 เนี่ย พอสัก 10 ต้นๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไปเลยนะครับ ความสูงสูงปึ๊ดเลยนะครับ เริ่มเป็นสาวมากขึ้น เริ่มมีหน้าอกใช่ไหมครับ เริ่มอายนู่นนี่นั่น ถูกเนื้อต้องตัวจะก็ไม่ค่อยได้เหมือนตอนเด็กๆแล้ว นะครับเนาะงั้นผู้หญิงก็จะไปก่อน ผู้ชายก็จะตามมา เหมือนกันนะครับ กระดูกใบหน้าเนี่ย ผู้หญิงก็จะ จบก่อน maturity ประมาณสัก14 14 ขวบ ผู้ชายก็ประมาณสัก15 นะครับเนาะ reference ก็คือเอกสารตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นงานวิจัยที่เขาทำมาตั้งแต่ปี 2012 แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสไลด์นี้ก็ฟันธงนะครับว่าเอาชัวร์ๆว่า ทำไมต้องเป็น 16 ปีในเมื่อผู้หญิงก็จบ 14 15 นะครับ มันก็มีเรื่องของ maturity ของเรื่องอารมณ์นะครับ 14 เนี่ยเด็กก็น่าจะประมาณสักม.ต้นเองนะครับ จะไปทำศัลยกรรมมันก็ผมว่ามันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ อย่างน้อยก็ เข้าสู่มปลายนะครับ แล้วก็เด็กมี maturity ประมาณหนึ่งนะครับ คิดได้เองประมาณหนึ่งนะครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่ ก็ยอมรับประมาณหนึ่งนะครับ รวมกับเนื้อเยื่ออ่อนแถวๆนี้นะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงยืดขยาย ให้มันเหมาะสมแก่วัยสักหน่อยหนึ่งนะครับ งั้นตัวเลข 16 ก็เป็นตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับ ที่เร็วที่สุดที่สามารถ เสริมจมูกได้นะครับ โดยที่ไม่ไปรบกวน การเจริญเติบโตของกระดูกใบหน้าบริเวณส่วนกลางหรือ maxillary growth นั่นเองนะครับ โอเคไหมนั้นเนี่ยปริศนาทำไมต้อง 16 ปีก็จบด้วยรับประการชนี้นะครับเราก็จะให้มาดู case study คร่าวๆนะครับ จาก DRK ของพวกเรานะครับเนาะก็มีหลากหลายวัยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะครับเนาะก็เป็นเคสแก้ไขหรือนี่ก็เคสเด็ก วัยรุ่นต้นๆเลยนะครับเนาะ10 ปลายๆแล้วนะครับเนาะก็มาทำจมูกก็สวยงาม เนาะ โอเคเนาะก็มันก็จะเห็นความหลากหลายของ คำถามนะครับที่มาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับเนาะเหตุผลหลักๆนะครับที่เราไม่เสริม จมูกในอายุน้อยๆคือมันจะไปรบกวนการเจริญเติบโตของใบหน้านะครับซิลิโคนใส่เป็นชิ้นอาจจะรบกวนประมาณนึงนะครับ แต่ว่าถ้าพวก จมูกคดมี hump นะครับแล้วต้องไปตอก open rhino ตอกหักกระดูกเนี่ยอันนี้ยิ่งทำเยอะๆเนี่ยยิ่งควรจะต้องรอให้อายุมัน เกินสัก 16 ไปก่อนนะครับ ถึงจะทำน่าจะปลอดภัยที่สุด ไม่ไปรบกวนการเจริญเติบโตของกระดูกใบหน้านะครับเนาะ ก็ สัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ ในสัปดาห์หน้าก็จะมีคำถามอะไรที่น่าสนใจทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก่อนแยกย้ายกันไปในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ remind นิดหน่อยนะครับ DRK Collagen ก็จะออกวางขายในเร็วๆนี้นะครับเนาะใครที่รักสุขภาพนะครับ กิน low carb อยู่แล้ว กินโปรตีนขนาดสูงอยู่แล้วนะครับและอยากได้คอลลาเจนไปเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้พวกเราได้รับชมกันนะครับว่า ทำไมต้องคอลลาเจนทำไมกินโปรตีนอย่างเดียวไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะมีงานวิจัยมาเล่าให้ฟังกันเป็นช็อตสั้นๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ